แคปแล้วกดหนึ่งเลยพี่
พี่เจี๊ยบจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เจี๊ยบ
อ่าเราไลฟ์ถึงแค่สี่โมงนะครับ
ค่ะ
เนาะ สี่โมงพอ เออ ไม่แต่ง
ไหนแล้วบอกชุดเดทแดง
โอ้แต่ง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 
<laughs> เดี๋ยวถ้าถ้าแกไม่ใส่ชุดเดรสลงมาฉันจะจับแกไปใส่
เออได้เลยพี่ฝนเดี๋ยวใส่ให้ดูพูดจริง
ไม่มีปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีเก็บปลายทางนะ
หกโลสี่ครับหกโลสี่
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเอาไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นได้เลยค่ะ
อ่ามามารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยพี่สองลูกงามๆหนึ่งแปดเก้าเอ้ยหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พี่จากหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเอาไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พอ
จ้า โอ้โห
พารานี้คุ้มสุดๆ
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่คุ้มมาก
พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
อ่ามาเร็วเดี๋ยวผมจะไปอันนี้แล้วไปแต่งหน้าแต่งตาแล้ว จะขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่งสวยเลย
ขอหนึ่งลูกครับ
อ่าได้ครับอ่ะมีใครรับเอ่อลูกนี้ไหม มีใครรับลูกนี้ไหม ไม่น่าจะได้ละ คืออะไรครับอ่าเอาไปลูกเดียวก็ได้มาเอาไปลูกเดียวก็ได้มา เอ่อสามโลครึ่งครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยค่ะ
อุ้ยลูกใหญ่ด้วยนะ ลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย
พี่แอมครับ
พี่แอนพี่แอนเจมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
แอมนะ
อุ้ยสวยว่ะ
พี่แอมจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะพี่แอม
เนาะ ฮะ โอ้ย
ไลฟ์อีกทีประมาณห้าโมงหกโมงนะครับ
อ่าประมาณหกโมง ประมาณนั้น
พี่แอมจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่แอม
สี่ โมงโอเค
เรียบร้อยครับ
โอเค
โอเคจ้าไปต่อเลย
อ่า เลือกให้เลยเลือกให้เลยลูกใหญ่เอ้าอุ้ย ใหญ่มาก
กล้ามาแบบดีใจมากเลย
โอ้ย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 
กล้ามาแบบดีใจมากเลยอะ
สาสี่กิโลสามครับ
สามกิโลสามนะคะ
สี่โลสามเอ้ยเอ้ยสี่โลสามครับ
หนึ่งสามศูนย์สามค่ะ
หนึ่งสามศูนย์สามเอาไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
อ่า
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยนะจ๊ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชมอลิงมาเลยนะครับ
กุ๊กครับพี่กุ๊ก
พี่กุ๊กครับพี่กุ๊กอ่าพี่กุ๊กแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่กุ๊กนะจ๊ะ พี่กุ๊กจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่กุ๊ก
พี่กุ๊กแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย พี่กุ๊กแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ พี่กุ๊กครับพี่กุ๊ก พี่กุ๊กแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคะพี่กุ๊ก
พี่กุ๊กจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่กุ๊ก
พี่กุ๊กแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ
โอเคจ้า
อ่า
อุ้ยเราเข้ามาอะไรกันเนี่ย
โอเค
ฮะ
อุ้ย เอาลูกเล็กพอ สามสองโลเก้าครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเอาไปเก้า ศูนย์ศูนย์ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นจ้ะ
อ่ามารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยรับพิมพ์รับพี่อะไรนะครับ
พี่เมย์นะ
พี่เมย์อ่ะพี่เมย์เตรียมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับพี่เมย์
พี่เมย์จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะ
อ่า โอเคได้เลยครับพี่หนึ่งขอมาใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้เลย พี่เมย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่หนึ่งพิมพ์คำว่ารับมาค่ะ เดี๋ยวปักให้ค่ะ
พี่หนึ่งคือคนไหนอ่ะ
อ่ามาสามกิโลสองครับ
วัน
เก้าเก้าห้าค่ะ
เก้าเก้าห้าไปเก้าศูนย์ศูนย์ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลย
ปิดที่พี่หนึ่งเลยค่ะ
อ่ะพี่หนึ่งไปเลยไป
อ่ะให้พี่หนึ่งนะจ๊ะพี่หนึ่งจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่หนึ่ง
อ่าพี่หนึ่งแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่หนึ่ง พี่หนึ่งแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
เมื่อกี้ดีใจเหรอ
ลูกมันน้อยเนาะ
อะไร
อ่าพี่หนึ่งแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ
อ๋อ ไปต่อเลยจ้าไปต่อเลยจ้า
สองโลเก้าครับ
สองโลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
เอาเก้าศูนย์ศูนย์พอครับเก้าศูนย์ศูนย์พอ
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับพี่อะไรนะครับ
พี่ พี่เท
พี่เทรนโอเคคุณเทรนนะครับคุณเทรน
น
คุณเทรน
พี่เทนจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เทน
คุณเทรนแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยคุณเทรน คุณเทรนแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ามา
โอเคจ้า
อุ้ยฝนจะตกแล้วเร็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 ว สี่โลสองครับ
อ่าหนึ่งสองเจ็ดห้าค่ะ
เอาหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่อะไรนะ
พี่เต้ยเหรอครับพี่เต้ย
พี่เต้ยนะ
โอเคคุณเต้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่เต้ยจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
คุณเต้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับคุณเต้ย
พี่เต้ยจะโอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
โอเค อ่ะลูกเล็กพออุ้ยมันเล็กไปไหมอ่ะ เอาสองลูกไป ไป
พูดนะพี่โอเอเดี๋ยวจัดให้ครับ
อุ้ยสวย ห้าโลครับห้าโล
หนึ่งสี่เก้าเก้าค่ะ
หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์พออุ้ย
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ให้พี่เปิ้ลนะ
พี่อะไรนะครับ พี่เปิ้ลโอเคพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลมาพี่เปิ้ลแล้ว
พี่เปิ้ลจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าพี่เปิ้ล
อ่าพี่เปิ้ลแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย ได้ครับ
เจ๊ปอ
อยากกินมาก
เอารับดิ
พี่โอเอากี่ลูก ลูก
โอน่าจะเอา ลูกก็ได้หรือหนึ่งลูกก็ได้แต่ลูกไม่ใหญ่มากนะ
โอเคครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้ะ
มา สามโลเก้าสามโลแปดครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกสามเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยพี่อะไรนะครับพี่มีนนี่โอเคมีน โอเคครับได้ครับ ขอสองลูก
พี่มินนี่จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
อ่ามานี่อุ้ยสวย สวยมาก อ่ามาแล้วมาแล้ว
ใครมาโอ้ย
<laughs>
พี่มินนี่แคปแล้วกดหนึ่งครับพี่มินนี่
ฮะ
รู้จักทุกคนที่ผ่านนะ
ทำไมนะ
พี่มินนี่จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าพี่มินนี่จ๋า
ทำไมพี่ ทำไมอ่ะ อ๋อเฮียก้าเป็นไร
มือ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 
โอเคจ้ะ
ทำไมอ่ะ ขอตามไม่ทัน อ่าสองลูกนะ
เอามีคนตอบให้แล้วเห็นว่า
พี่โอ
หกโลเก้าครับหกโลเก้า
สองศูนย์สามหนึ่งค่ะ
สองศูนย์สามหนึ่งครับสองศูนย์สามหนึ่ง
ให้พี่โอ๊คให้พี่โอครับ
สองศูนย์สามหนึ่งเอาเท่าไหร่
พี่โอ เอาสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอเคสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะให้พี่อะไร
พี่โอ
พี่โอนะจ๊ะ
โอ้โห
พี่โอจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่โอ
เฮ้ย คุณโอแคปแล้วกดหนึ่งเลย คุณโอครับคุณโอแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ <laughs> คุณโอนะคุณโอ โอเอาแครอทมาฝาก
โอเคจ้า
อยากให้เธอได้กิน สามกิโลแปด
หนึ่งหนึ่งหกสามค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกสามเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
พี่ยาครับ
พี่ยา
พี่ยานะจ๊ะ
พี่ยา พี่ยาแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่ยาจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่ยา
พี่ยาแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่ยา พี่ยาแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่ยาจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้า
มาแล้วครับ
อ่า
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้าโอ้โห
นี่โอ้ย
สวยมาก
หูใหญ่มากสี่กิโลเก้าครับ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเอาไปหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยค่ะ
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
พี่เมย์ครับ
พี่เมย์โอเคคุณเมย์คุณเมย์
พี่เมย์นะจ๊ะ
พี่เมย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่เมย์จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เมย์
พี่เมย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนี่อุ้ยสวยมาก
คุณลุงท้ายรางหล่อมากเลยค่ะ
ฮะ
<laughs> ไม่มี
อุ้ย สมัยหนุ่มๆนี่ไม่ธรรมดานะฮะ แคปหรือยังเอ่ยแคปหรือยัง
มาแล้วครับ
โอเคจ้า
อ้าวสองลูกไปเลย หกกิโลสามครับ
หนึ่งแปดหกสามค่ะ
หนึ่งแปดหกสามเอาไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พี่
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยค่ะ
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยพี่อะไรนะครับ
พี่อุ้ยนะจ๊ะ
พี่อุ้ยอ่ะพี่อุ้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่อุ้ย
พี่อุ้ยจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่อุ้ย
อ่าพี่อุ้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
จ้า พี่อุ้ยจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้า
พี่อุ้ยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคะพี่อุ้ยอ่ามาเร็ว
โอเคจ้าทุเรียนจากไหนคะทุเรียนหมอนทองเมืองจันทบุรีนะจ๊ะพี่จ๋า เราอยู่จันทร์เราจะขายทุเรียนจันทร์นะจ๊ะพี่จ๋า
สี่โลครึ่งครับ
สี่โลครึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสามห้าเก้าค่ะ
หนึ่งสามห้าเก้าไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะใครนะ
พี่นุชครับพี่นุช
พี่นุชนะจ๊ะ พี่นุชจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่นุช
พี่นุชแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย พี่นุชเตรียมแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
จ้า อ๋อ
พี่นุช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 
โอเคจ้าไปต่อเลยฉันใส่นี่
โอ้ยสวยว่ะ อ้าวสี่โลครับหนึ่งสองศูนย์ศูนย์อ่า
เออหนึ่งสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับหนึ่งสองพี่เมเดย์โอเคคุณเมเดย์
พี่เมเดย์โอ้โห พี่เมเดย์ก็ของเราบ่อยเหมือนกันนะ F เราบ่อยเหมือนกันนะ
จริงเหรอครับ อุ้ยคุณเมเดย์น่ารักมาก
พี่เมเดย์จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
อ่าพี่เมเดย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
เลี้ยงลูกแขวนเท้า
อะไร
พี่เมเดย์พี่เมเดย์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 
เออ
พี่เมเดย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
ขนส่งอะไรคะขนส่งไปรษณีย์ไทยนะจ๊ะพี่จ๋าส่งทั่วไทยนะจ๊ะ
อ่า อุ้ยดูดิ อุ้ยสวยว่ะ งามโพด
ชื่อแพ็กเกจชื่อแพรรี่มาร์เก็ตใช่จ้ะพี่จ๋าเป็นภาษาอังกฤษนะ
สี่โลครึ่งครับ
หนึ่งสามห้าเก้าค่ะ
หนึ่งสามห้าเก้าไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับ
พี่เนยอ่ะพี่เนยแคปแล้วกดหนึ่งมาเล
พี่เนยนะคะ พี่เนยจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เนย
ย พี่เนยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่เนย พี่เนยพี่เนยพี่เนยอุ้ยจะร้อยแล้วดิ จะร้อยแล้วดิ อุ้ย อุ้ย
เขาทำได้ร้อยเจ็ดสิบแล้วต้องทำลายสถิติ
อุ้ยเราเอาร้อยเจ็ดพอ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
ร้อยเจ็ดกล่องพออ่ะมาแล้วนี่ สามกิโลหกครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับพี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่ออะไรเลยจ้ะฮะ
อุ้ย
พี่กิฟต์นะจ๊ะ พี่กิฟต์จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่กิฟต์
พี่กิฟต์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่กิฟต์ มายังมายัง
พี่กิฟต์จ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
อ่าพี่กิฟต์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
อ่ามา รหัสที่หนึ่งศูนย์ศูนย์เดี๋ยวลดให้ หกกิโลเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
โอ้
รหัสที่ร้อยไง
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะรถเยอะมาก
ลดเลยลดเลย อ่ารับพิมพ์รับพร้อมเช่นมา
พี่วิทย์ครับ
โอ
พี่วิทย์นะ
้ย คุณวิทย์นะฮะคุณวิทย์
พี่วิทย์จ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่วิทย์
พี่วิทย์นะครับพี่วิทย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย พี่วิทย์แคปแล้วกดหนึ่งมาเล
จ้า
ย
มาแล้วครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนก็ได้เรื่องของฉัน
<laughs>
ไปอีกคุณไม่มา
อ่ะมา ห้ากิโลเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
เอาไปหนึ่งหกเก้าศูนย์พี่
หนึ่งหกเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับหนึ่งหกเก้าศูนย์เอาไปเลย
ขวัญครับ
อุ้ยคุณขวัญครับคุณขวัญมาคุณขวัญ
พี่ขวัญ พี่ขวัญจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่ขวัญ
ไหนอ๋อขวัญเรียมเอ้ย
พี่ขวัญจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย ทำไมเขาเดินกระเพกงั้นนะ
ใครอ่ะ
เออตามกลับมาเลย
อ่ะเร็ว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  หกโลเจ็ดครับ
หกกิโลเจ็ดค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดห้าค่ะ
เอาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
มารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
มาเลยจ้ะพี่จ๋า
อ่ะมาเลยจ้ะพี่จ๋า รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
จ้า
เออมาเลยจ้ะพี่จ๋า <laughs> อ่ะรับพิมพ์รับเลยจ้ะ มาเลยจ้ะพี่จ๋า เอาเร็วเร็วพี่แอน
พี่อะไรนะพี่แอน
เออพี่แอนพี่แอน
พี่แอนจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งค่ะ
อ่ะพี่แอนจ๋าแคปให้เห็นนะคะแล้วกดหนึ่งจ้า
ถ้าจะเป็นแบบนี้ปีหน้าไม่ต้องมาแล้วนะ
อ้าวได้พี่ฝน
ไม่ได้มาแล้วพวกอยู่นี่เลย
เออไม่ได้มาแล้วพออยู่นี่เลย อ้าวอ้าวอ้าว ใครทำพี่อีทใช่ไหมเอารองเท้าซ่อนเลย
<laughs> พี่แอนจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้าพี่แอน
พี่แอนแคปอ่ามาแล้วมาแล้ว
<laughs> ยัง
เอาเร็วเร็วเร็ว แคปไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งเลยพี่แอน
พี่แอนจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งจ้าพี่แอน
อ้าว พี่แอนมาไหม
ยังไม่มาครับสาม
ใช่แล้วจ้าพี่เนยจ๋าใช่แล้วจ้า
สาม สอง หนึ่ง
อ่ะเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใครรับเอ่อใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับอ่ะหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เอาไปหนึ่งแปดเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะจ๊ะพี่จ๋ามา
หนึ่งแปดเก้าศูนย์เอาไปเลยหนึ่งแปดเก้าศูนย์ไป
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
อ่าใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยหนึ่งแปดเก้าศูนย์ครับ
พารานี้พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ามา
หนึ่งแปดเก้าศูนย์ครับพี่หมวยอ่าโอเคพี่หมวยพี่หมวยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่หมวย
พี่หมวย พี่หมวยจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่หมวย
พี่หมวยแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่หมวยครับ พี่หมวย
กาญจนบุรีกี่วันถึงครับประมาณสามถึงสี่วันนะจ๊ะพี่จ๋า
เออไม่นานเท่าไหร่ เออ
พี่หมวยจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้ะ
แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับพี่หมวย
มาแล้วครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
โอเค เอาลูกเดียวพอ ชึบ สามโลครึ่งครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยพี่อะไรครับ
พี่อะไรนะ
พี่เฟีย
พี่เฟีย
พี่เฟียพี่เฟีย พี่เฟียพี่เฟียอุ้ยลูกนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่เฟียจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เฟีย
เนี่ยลูกนี้ใหญ่มาก อุ้ยสวยว่ะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
อ่ะสะใจไหมใหญ่มากลูกนี้ สี่กิโลเจ็ดครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าไปหนึ่งสามเก้าศูนย์ครับพี่
หนึ่งสามเก้าศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์พี่อะไรครับ
พี่หลิว
พี่หลิวโอเค เออพี่หลิว
พี่หลิวจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่หลิว
อ่าพี่หลิวแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยครับ เอาสองลูกไหม ลูกเดียวก็ได้ อ่าพี่หลิวเร็วพี่หลิวจะหมดเวลาแล้วนะ อ้าว
โอเค
อุ้ยตกใจดิ เออ
มาไปต่อเลยจ้ามาต่อเลยจ้า
เออตกใจดิสามโลครับสามโล
เก้าสามเก้าค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์พอ
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทาง
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะ
อะไรนะครับ
พี่เปลวครับ
นั่นแหละ
พี่อะไรนะ
พี่เปลว
โดนด่า
พี่เปลนะจ๊ะ
ดูแบตก็
พี่เปลจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เปล
ดูแบตก็ไม่ได้ใจหายโบย
ฮะ
น้องไม่ใส่รองเท้าเลย
อะไรนะครับ อ๋อ
เวลาเหลือสิบสาม
โอเค
ซอสให้น้องโอ้ยโอ้ยเอาน้องลงเอาน้องเอาน้องลงเอาน้องลง
พี่เปลพี่เปลพี่เปลแคปแล้วกด มาแล้วครับ
โอ้ย เอารองเท้าเอารองเท้าให้น้องหน่อยเอารองเท้าให้น้อง
โอ้ ว้าวมันจะขาด สามโลหนึ่งครับ
เก้าหกเจ็ดค่ะ
เก้าหกเจ็ดเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์พี่
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
ปอนครับ
พี่ปอนนะคะ
อุ้ยพี่ปอน ปอนปอนปอน
พี่ปอนจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่ปอน
พี่ปอนแคปแล้วกดหนึ่งมาเล
จ้า
ย
ทุเรียนหมอนทองนะจ๊ะพี่จ๋าทุเรียนพันหมอนทองนะ
มาแล้วครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
อ่าแคปแล้วกดหนึ่งเลยค่ะโอ้ยัง สามกิโลหกครับ
สามกิโลหกค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
เอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะ
พี่โบครับ
พี่โบนะจ๊ะ
พี่โบพี่โบพี่โบแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่โบ
พี่โบจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่โบ
พี่โบแคปเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ ใครตด แคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
ขับรถไปซื้อได้
ได้ครับ
ได้ค่ะพี่เข้ามาเลยเลยจ้ะ
อะไรนะ
เขาบอกขับรถมาซื้อได้ไหม
ได้เลยครับได้เลย
อ่า
พี่โบแคปแล้วกดหนึ่งครับ
พี่โบแคปแล้วกดหนึ่งมาเลย
พี่โบจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้ะพี่โบ
อ้าวสั่งที่ไหน
พี่โบแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่โบ
อยู่จันทบุรีนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่จันทบุรีนะ
เออข้ามใหม่
อยู่อำเภอท่าใหม่นะจ๊ะพี่
ร้านค้าอยู่เลยร้านก้าปูทะเลมา
เข้าทางสายใหญ่เลยนะคะพี่ <laughs> โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
อ่าลูกเดียวพอ สี่กิโลสามครับ
หนึ่งสามศูนย์สามค่ะ
หนึ่งสามศูนย์สามไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
พี่เอ็มคุงครับ
พี่อะไรนะครับ
ฮะ
พี่เอ็มคุง
พี่เอ็มคุง
พี่เอ็มคุงอุ้ยชื่อน่ารักจัง
พี่เอ็มคุง
พี่เอ็มคุงจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้า
แคปไม่เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลย
พิมพ์ว่าส่วนแพรรี่ขึ้นไหม
พี่จ๋าปักหมุดไปที่อ่าวัดท่าใต้ดีกว่าเนาะ
หืม
ก้าทะเลครับ
ปัก <laughs> ปักหมุดมาที่วัดท่าใต้นะจ๊ะฮะ อ่าพี่พี่ทักหลังบ้านได้เลยจ้ะพี่ทักหลังบ้านได้เลย
สามโล
สามโลค่ะ
เก้าสามเก้าค่ะ
เอาเก้าศูนย์ศูนย์พอ
เก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
เก้า
กบครับ
อุ้ย
พี่กบนะจ๊ะ พี่กบจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่กบ
เริ่ม เริ่มหมดแรงแล้วเริ่มหมดแรงอุ้ยแล้ว อุ้ยเปิดแรงอุ้ย ตอนนี้อุ้ย หมด
พี่กบจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งโอเคจ้ะไปต่ออะใช่เหรอโอเคโอเคไปต่อเลยจ้ะ
อ่ามาเร็ว สี่โลครึ่งครับ
หนึ่งสามห้าเก้าค่ะ
หนึ่งสามห้าเก้าไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พอโอ้โห
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
โห
โอครับ
พี่ลีโอนะ
เออ อ่าพี่ลีโอแคปพี่ลีโอแคป
พี่ลีโอจ๋า พี่ลีโอ พี่ลีโอจ๋าแคปให้เห็นเอ้ยแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้ะ
หยอกนะหยอกนะ
มาแล้วครับ
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
อ่ามาตรงนี้ห้าภู สี่กิโลสี่ครับ
หนึ่งสามสามหนึ่งค่ะ
หนึ่งสามสามหนึ่งเอาไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะครับเหลือห้านาทีพี่
ป้า ป้าอึ่งครับ
ปุ๊
ฮะ
ป้าอึ่ง
ป้าอึ่งนะ
อุ้ย
เขาเขียนว่าป้าอึ่งใช่ไหม
เอาดี
เนี่ยเห็นไหม
ป้าอึง
ป้าอึ่งจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะป้าอึ่ง ป้าอึ่งจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วแล้วกดหนึ่งมาจ้า
พวกเราต้องได้กินส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า อะไรกันพูดอะไรอยากอีกแล้วอ่ะ
ป้าเอิงแคปโอเคจ้าป้าเอิงจ๋าอย่าลืมไปบ้านเขียวด้วยนะ
ป้าอึ่งครับมานี่ลูกต่อไปเลยสี่กิโลสองครับ
หนึ่งสองเจ็ดห้าค่ะ
เอาไปหนึ่งสองศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
มาเลยมาเลยพี่อะไรนะครับ
พี่พี่ลินนะ
ลินลิน
พี่ลินจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าพี่ลิน
มาแล้วครับ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า เดินสกไกลเลยอะใกล้ๆไม่เอา
ชอบชอบ
โอเค
สามโลครึ่งครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
มันเหลือแต่ลูกไง หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า
เฮ้ยนี่ของจริงมาแล้วมาแล้ว
พี่อะไรนะ
พี่วี
พี่วี พี่วีจ๋าแคปไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าพี่วี
พี่วีแล้วพี่วี พี่วีแคปแล้วกดหนึ่งเลยพี่วี นั่นไงว่าแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
พี่วีแคปแล้วกดหนึ่งมาแล้วครับ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
คุณมดหน่อยได้ครับได้ครับ
อะไรนะ ห้ากิโลแปดครับ
ห้ากิโลแปดค่ะ
หนึ่งเจ็ดสองสามค่ะ
เอาไปหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ครับ
ฮะ
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้า สองลูกสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งเจ็ดสองศูนย์พร้อมเดินทางแล้วนะ รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ
อ่าไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์พี่เอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่ปูนาครับ
โอเค
พี่ปูนา พี่ปูนาจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาจ้าพี่ปูนา
อ่าพี่ปูนาแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยพี่ปูนา
ปูทะเลกด พี่ปูทะเลปักหมุดได้เลยครับ
เดินให้มันแบบมีอะไรอ่ะเออ
ปูทะเลได้อยู่แต่ถ้าปูกาทะเลอะ
มาแล้วครับ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
อู้ ทมขลัง อุ้ย สวยสี่โลหนึ่งครับ
หนึ่งสองสี่เจ็ดค่ะ
หนึ่งสองสี่เจ็ดเอาไปหนึ่งสองศูนย์ศูนย์พี่
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเลย
พี่สิริครับ
พี่อะไรนะ
พี่สิริ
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 พี่สิริจ๋าแค่ไปเห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่สิริ
หมดละ
เสียงใคร
หมดละ หมด
แบตก็จะหมดแล้ว ดูไม่ได้เลย
เหลือหก
เดี๋ยวเหมือนไลฟ์
หกสิบสอง
ใจหายโบ
เอาเหรอ แบตเดี๋ยวเท่าไหร่แล้วหกสิบสอง โอเค เหลือหกสองเอง
พี่สิริจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งมาจ้ะพี่สิริ
อ่ะได้อ่ะมา
โอเคจ้ะไปต่อเลยจ้า
มามาได้เอาร้อยยี่สิบรหัสพอ
อ๋อโอเค
หมายถึงว่าแบบอีกร้อยยี่สิบรหัสอ่ะ
อ๋อ
อ่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่ไหวหรอก
ไหวอะเปล่า
ยังไม่ได้แปรงฟันไม่ใช่เหรอ
<laughs> สามกิโลสามครับ
หนึ่งศูนย์สองสามค่ะ
กิ๊กพี่หมิวชื่ออะไรนะ
โอ้
อยาก
โห สองหน้ากระดาษหมดหรือเปล่า
อุ้ย จริงเหรอเอาดี
โอ้โห
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งศูนย์สองสามค่ะ
เอาไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
พี่หมิวกลัวกบใช่ไหมโอเคได้
พี่เปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลนะ
<laughs> พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้ะพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลแคปมา พี่เปิ้ลแคปแล้วกดหนึ่งมาแล้ว เท่าไหร่แล้วครับสิบเจ็ดแล้วโอเคสิบแปด อีกสามรหัสแล้วอีกสามรหัสแล้ว เปิ้ล
พี่เปิ้ลจ๋าแคปแล้วกดหนึ่งเลยจ้า
เมื่อวานมันแบบ
โอเคจ้าไปต่อเลยจ้า
โดนเยอะเกิน แต่ว่าเมื่อวานก็ได้ตั้งเจ็ดสิบนะ
เก่งมาก
เอออุ้ยมันได้น้อย สามโลแปดครับ
หนึ่งหนึ่งหกสามค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกสามได้เอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจะรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
อุ้ยสามลูกเหรอได้เลยได้เลย
พี่จ๋า รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
พี่พี่พี่เบคอนครับ
โอ้
พี่เบคอน
ยคุณเบคอน อุ้ยมาแล้ว
พี่เบคอนจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งจ้าจะปอ พี่เบคอนจ๋าแคปให้เห็นรหัสแล้วกดหนึ่งมาเลยจ้า
โอเค พี่เบคอนพี่เบคอนมาแล้ว โอเคพี่ได้จัดไป เออเหมือนกัน
มีแกงเผ็ดปลากระบัง
เนี่ยเห็นพี่ปอกินอันเนี้ยหิวเลยมันมีอีกไหมพี่ปอ หมดแล้วเหรอ
ทำไมอยากกินเหรอ
อยากกิน อุ้ยอุ้ย
โอเคจ้าต่อเลยจ้า
เอา อ๋อนุ่น อ่าสามลูกที่คนขอ
พี่ที่ขอสามลูกนะครับพี่
ใครขอสามลูกไว้เตรียมตัวนะจ๊ะพี่จ๋าสามลูกแบบกำลังทานเลยนะ
หกโลครึ่ง
หกโลครึ่ง
เอาไปหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
หมดแรง
พี่จ๋าใครขอสามลูกไว้พิมพ์มาเลย
หมดแห้งแล้ว อีกสองรหัสพี่เร็ว วู้
อะไรพี่บูมี่เหรอ ใช่ปะแต่เขายังไม่พิมพ์มาเขาขอไว้ไง
เออได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
พี่ที่ขอสามลูกไว้ครับ
พี่จ๋า พี่ที่ขอสามลูกไว้พิมพ์มาเลย
เออมาเลย
พิมพ์รับพิมพ์อ่ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะพี่จ๋า
เร็วๆ ขาอ่อนแล้ว
อ่ะพี่ขอไว้แต่พี่ก็ไม่พิมพ์มา
อ่ะ อ่ะ หนึ่ง อ้าว